สนับสนุนโดยสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโรคมะเร็งบนความสำเร็จระดับโลกด้วยผลงานวิจัยจากผลไม้หมังคุดงานนี้บริษัทเอเชียไฟสุติเข้าจำกัดมหาชนหรือแอปโกและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยก็ได้ต่อยอดงานวิจัยเมื่อ35ปีที่ผ่านมาซึ่งทางคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลาขนครินได้สก,กัดสารจากเปลือกมังคุดที่มีอยู่ในปริมาณมาก และพบว่าสาร Gm1 ที่สกัดได้มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะราคาแพงต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน E และยังสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้อย่างมีประสิทธิภาพล่าสุดมังคุดไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้วงการแพทย์ทั่วโลกอีกครั้งจากการดำเนินโครงการวิจัยร่วมระหว่าง และมหาวเทาลาัยเชียงใหม่โดยพบว่าสูตรธรรมชาติหรือ BIM ที่สกัดได้จากฝรั่งงาดำถั่วเหลืองใบบัวบกและมี GM1 ผสมอยู่ในการปรับระดับภูมิคุ้มกันสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆจึงน่าที่จะใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งได้เนื่องจาก BIM ได้สร้างเม็ดเลือดขาว TH1 เพิ่มขึ้น2เท่าและเม็ดเลือดขาว TH17 พิ่มขึ้นถึง5เท่าจึงทำให้สามารถใช้ดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาหลากหลายจากภาวะผอมคุ้มกันที่ไม่สมดุลในร่างกายงานนี้หัวหน้าคณะวิจัยส่วนวิจัยและพัฒนามังคุดไทยได้ตอกย้ำว่าแม้อาหารเสริม B I M ไม่ใช่ยารักษารโรคมะเร็งแต่ความสาเร็จครั้งนี้ก็ยืนยันได้ว่าจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อย่างแน่นอน ทั่วโลกขณะนี้มีความพยายามที่จะเพาะ TS17 ขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นยารักษามะเร็งนะฮะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแล้วก็มีผลข้างเคียงแต่การดมเนินการลักษณะนี้จะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้ผลปลอดภัยแน่นอนและไม่มีผลข้างเคียงดังนั้นเป็นสิ่งที่ดําเนินการมาเป็นเวลา23ปีคณะนักวิจัยบิมของเราได้ใช้ p s 1 7ซึ่งสร้างจากการใช้สารสกัดธรรมชาติอย่างที่ผมบอกไปเป็นการผสมระหว่างสารสกัด มังคุดงาดำถูหลังฝรั่งบัวบกเข้าไปแล้วก็สร้างเทีสทยสิเป็ขึ้นมานะครับแล้วผู้ที่บริโภคผิดภัณฑ์เนี้ยในระยะ3-4ปีที่ผ่านมาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอหารเพราะฉะนั้นเราบอกไม่ได้ว่าเราจะช่วยรักษามะเร็งเพราะพูดไปก็ผิดนะครับเพราะอาหารจะ,จะรักษาไม่ได้ตามกฎของอยอ สิ่งที่เราจะพูดได้ก็คือว่าได้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้ขึ้นมาแน่นอนบางรายก็มีชีวิตยืนยาวนานขึ้นบางรายนี่ยืนยาวนานขึ้นมา3 4, ปี4ปีนะครับวันศุกรวันนี้สิ่งที่เราพูดได้ก็เพียงว่าผิดพัน o อเปเรชั่นบินเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลาให้กับชีวิตเราอยากจะบอกว่ามันนิมิตชีวิตใหม่ แต่ก็เสี่ยงว่ามันจะทําให้เกิดวาเข้าใจ่ผิดนะครับแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่างานวิจัยของเราที่ทํามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา35ปีอันนี้ที่เราส่งผลให้กับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ทนทุกข์ทรามานไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเลยว่ามันไปถึงระดับสากลแล้วเราคือผู้นําของโลกในขณะนี้ในการสร้าง T17 ด้วยวิธีการที่ปลอดภยัยให้ผู้บริโภคได้ใช้โดยที่ไม่ปูดผลตั้งเทียงใดๆแล้วก็ในอนาคต อันใกล้เก็จะมีการเปิดบริษัทนะฮะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี้ยเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายนะ,ะเป็น World Network นะครับเป็นเครือข่ายทั่วโลกนะฮะเน้นเรื่องการนำผลิตภัณฑ์สร้างภูมิการดิสมรุนภูมผู้ป่วยพภกโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปว่วยมะเร็งเราจะเน้นในในกลุ่มวงการแพทย์และศูนย์สุขภาพนะฮะทั่วโลกโเ,เพื่อให้การแนะนำผลิตภัณฑ์สู่ผู้ป่วยพวกเนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องและปลอดภัย